สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในเช้านี้อยู่วัดวัดหนองหงส์ครับพี่น้อง <coughs> อยู่วัดเมื่อคืนนี้พักผ่อนกันอยู่นี่ พักแรมอยู่นี่พี่น้อง มื้อนี้พักแรมกันอยู่นี่ ยามมื้อเช้ามาบรรยากาศเป็นแบบนี้พี่น้อง ทีมงานเราก็พักกันอยู่ตามนี้ เอฟ ซี ผู้ใดมาจมแต่เช้าแท้เนาะเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดมาหาแต่เช้าแท้ เอฟ ซี ไก่ต่อบ่ เฮ็ดต่อ ต่อ เอฟ ซี ไก่ต่อบ่มา บ่ต้อนรับ เอฟ ซี จังซั่นล่ะจมเลยนะ โอ้ท่านได้กินข้าวแล้วเว้ย อากินแล้วกิน เอฟ ซี ผู้ใดมาหาพุ่น เอฟ ซี น้องแบมบ่ นอนจมอยู่พุ่น น่ะ
บอกพระเอกละครนั่นน่ะ
ฮะ
พระเอกละคร
เต
เอาไปแสดงแต่วันเช้า
<laughs> โอ้แต่นาย จมแต่ตีห้านะ <coughs> ไปลงครัวกันพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ ยามเช้าอยู่ที่วัดวัดหนองหงษ์ อากาศเย็นสบายพี่น้อง คุณภาพ นอนฝันดีบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่ครับ
นอนมีอีซีมันก็นอนดีแต่ว่าเมื่อคืนเมื่อคืนก็นอนบ่ฝันเลย มีแต่ผีมาหา
ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ผู้หญิง ผีผู้หญิงผีผู้สาว เห็นพ่อพญารอบ่
โอ้ย คิดว่าเจะของรออยู่บ่นั่นน่ะ
ว่ามัน
เอ้ยลมเจะของนี่นี่เนาะ
ว่ามันรอก็ผู้ขี้ร้ายอยู่นั่นแหละ
โอ้ย
เขามาเขาเฮ็ดอีหยังล่ะ
ฮะ
เขามาเขาเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เอามา
เออมาขอข้อหอมแก้มเฮ็ดจังได๋
เขามาหาป้าเธอพ่อพญาว่ามันคือรอแต่เขา
ใส่เอาก็ได้เด้อนี่เด้อ ใส่เอาก็ได้บ่เป็น
ครับ
ใส่แล้วก็
นี่ก็นอนตามนี่พักผ่อนกันตามนี่แหละพี่น้อง มองอยู่ เอาไว้ไว้อย่างน้อยนะ สิฝนมีดไปใส่พอ โอ้มีดเราตอกสมัยก่อนพี่น้อง นี่แหละคือมีดเราตอก ฝนคักฝนเนี่ยเถอะ <coughs> เอาไปได้จุดไฟเดี๋ยวพอมัน
ฮะ
ได้จุดไฟบ่มัน
บ่
ไม่มีหมองไปบ่
มีอยู่บ่ได้ไป
บ่มีรถไปบ่
มันไกล
อ๋อ
มันไกล
อยู่ไสวัน
จุดอยู่ร้อยเอ็ดบ่เนาะ
อืม
มื้อนี้หลวงพ่อแล้วว่าสิมาเอา
มื้อนี้นะ
หลวงพ่อแล้วก็อยู่ห้วยแถลง
อืมอืม
มันไกลบ่ห้วยแถลง
ห้วยไก่ตัว
หืม
ห้วยแถลงโคราชนี่
เมื่อวานเนี่ย
อันนี้ก็บุรีรัมย์มันก็ไกลเลย <laughs> อำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์
เราตัวบ่เรา
เอาบ่ตัวดอก ยามเช้าก็กินข้าวพี่น้อง
มามาค่ะมาใส่บาตรค่ะใส่บาตร จะค้นค่ะนี่ จะค้นค่ะ
กินกับผู้เดียว
จะค้นคนเดียว
ละ ผู้เดียวผู้เดียว เขาคืองามเลย
เอองามคือคนไฟนี่ล่ะค่ะเป็นจังได
กำลัง กำลังได้สิว่ากำลังได้สิว่า
ไทยเดียวกันหมด
แต่เดียวกัน
ไทยเดียวกันไทยเดียวกัน
กำลังได้ว่างามคือคนสาย สุดยอดเลย
ย่างก่อน
โอ้ป่าโอ้ทอด ฟังเสียงทอดฟังเสียงทอด <coughs> นี่ โอ้ยถึงแต่นมข้นเถอะนะ บรรยากาศเย็นสบายพี่น้องอยู่ที่วัดหนองหงส์ สุดยอดเลย จานฝันว่าเมื่อคืน
บ่
โอ้ยนอนอิ่มสิ มันย้อนความเพลียบ่
เจ้าจำได้บ่
จำได้
อัน ไปเล่นอยู่ไสที่เห็นบอสโจกับลุงอิงจับจับ จับไอ้นั่นให้กรรมการน่ะนะจับรางวัลให้กรรมการน่ะจับที่แรกได้หนึ่งศูนย์บ่
เออๆ เออๆแม่นไหม
จับที่สองได้เก้าศูนย์
เออ
ก่อนสิไปเรียนอำเภอเพ็ญเห็นไหม
เออๆ
บัดนี้เขาก็เลยตีรถไปอำเภอเพ็ญ
อืม
ผมลงมาก็งัวเงียแล้วลงมาสิซื้อของแม่ค้าถามถามเรื่องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละอุ๋งอิ๋งได้จับลูกบอลบ่ว่าบ่ได้จับครับเดี๋ยวนี้
เออ เออ
ก็เลยนึกได้เออมื้อคืนมันจับได้หนึ่งศูนย์กับเก้าศูนย์ตัวจับเอ่อบอโจประกาศว่าซื้อเด้อบ่ได้ซื้อมันสิอั้นเด้อนะ
เออๆๆ
เลยบอกไปหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แม่ค้าซื้อลอตเตอรี่เลยศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เออ
<laughs> บาดนี้เจ้าของผัดว่าเอ้าลืมไปหาเลขตัวอื่นซะเลย
อืม จั่งซั้นแหละมันอยู่กับดวงมันอยู่กับดวง
อยู่กับดวง
ดวงสิบ่ได้
ผมมานึกได้เด้อพอเลขออกแล้วมือหนึ่งมือที่สองจังมานึกได้เอาคุณบอกเลขแม่ค้าถือตัว
ว่า อืม
ศูนย์เก้า
อืมๆๆ
โอ้แม่ค้าอำเภอเพ็ญ
เออ ติ
ครับ
ถูกกันบ่
น่าจะถืออะเพราะว่าเขาซื้อให้เห็นต่อหน้าเลยนะ
เออๆๆเก้าศูนย์
พอผมบอกปุ๊บแกก็ซื้อเลยนะแม่ค้าลอตเตอรี่ก็อยู่นั่นพอดี
อืม เออนี่ล่ะดวงคนสิถูก
โอ้บัดเจ้าได้เจ็ดสองผมไปซื้อเจ็ดแปดคนนะ
ติ
เจ้าว่าสองมันบ่มีนะ
สองสองเจ็ดแปดนะ
อันนี้ว่าสองมันหักไปแล้วสองคนไปแล้วเจ้าว่าสองบ่มีแต่สั่นผมก็เสียน้ำเจ้าอยู่
มันหัวขาดแล้วมันแต่ เออผมก็กลับมาซื้อเอา ผมก็กลับมาซื้อเอา
เจ็ดสองสองเจ็ด
เออ กลับไปกลับมา
เออดวงบ่มี
เออแม่นอยู่กับดวงอยู่กับดวง
เขาต้องทำบุญไว้หลายๆ
อืมแม่นแต่งวดนี้บ่ทันได้แม่นบ่
บ่บ่ทันได้บ่ทัน
บ่ทันฝันเมื่อคืนก็บ่ได้ฝันนอนวิน เอ็ม ซี ตั้งแต่สามทุ่มจนฮอดแจ้งจนฮอดหกโมงยี่สิบสามนาทีไปตื่น
มันเมื่อยมันเมื่อยนำแล้วบัดนี้มันก็มันเมื่อยหลายนี่ผมสิบ่ฝันเลยเด้อ
อืม
สินอนนั่นเลย
คืนนอนแซ่บนอนดีอยู่เลิก นี่ตลาดเช้าบ่ลูกขาย
มันเป็นร้านกับเขาว
อ๋อขายหยังแหน่
บ่รู้มันขายอะไรอ่ะ
<laughs> ให้พ่อไป นี่คือบรรยากาศรอบวัด มื้อนี้ก็รองานคือเก่าครับพี่น้องครับว่าสิลงได้บ่ สิเล่นได้บ่มื้อนี้รองาน เพราะงานเมื่อวานเลื่อนมาเลื่อนมามื้อนี้ครับพี่น้องครับ งานเมื่อวานเลื่อนมามื้อนี้ อาสำหรับคลิปนี้เอาไว้นี้พี่น้องพรมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ